กราบสวัสดีสวีดัตนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง อาร์ โอ อี ปั่นสล็อตค่ะอย่างเช่นเคยนะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ อาร์ โอ อี อยู่กับเกมมาจงเวหรือว่าเส้นทางของมาจองสองนะทุกคนนะ จะเป็นยังไงกันบ้างก็มาดูกันเลยนะคะ รอบนี้นะคะเป็นทุนฟรีนะคะอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด
注意看到你的牌了哦。
บาท ยังไม่ได้มีการเติมมาเลยเลยขอ spoil ก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ช่อง อาร์ โอ อี มีสปอนเซอร์เข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
点吧，不懂的花都谢了。
ได้ทุนมานะคะ ก็เริ่มกันเลยสำหรับเกมมาจองเวนะคะ ตอนนี้ก็ปั่นมาได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาทนะ อย่างที่เปิดคลิปเลย แล้วก็มาต่อกันกับมาจองเวนะคุณผู้ชมนะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นยังไงกันบ้างก็มาเป็นกำลังใจให้กับ อาร์ โอ อี ด้วยนะคุณผู้ชมนะ เอารอบนี้นะคะ ประเดิมมาด้วย bet สองบาท auto หนึ่งพันรอบนะคะ
二条，
ก็แตกดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคุณผู้ชมนะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยสำหรับเกมมาจองเวสองนะ ตอนนี้นะคะ combo เป็นตัวคูณคูณห้าเรียบร้อยแล้ว สวยงามนะจ๊ะ เอาละนะสันเจ้ามาดูกันต่อนะจ๊ะ bet สองบาทรอบนี้นะคะพกทุนหนึ่งพันเล่น
五条，
bet สองบาทน้อยไปหรือเปล่าอ่ะเอาอีกว่าค่อนข้างที่จะอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมของทุกคน
二条，
แล้วก็ค่อนข้างขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะว่าอยากเล่น bet เท่าไหร่ แต่อันนี้นะคะเป็นสูตรของเอาอีเองนะคะ
东月一边红，
ก็คือการเปิด bet น้อยนะ แต่ว่าทุนเยอะเออ
东月一边红。
save cost ไงอ่ะตอนนี้นะคะ เราก็ได้กำไรมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วนะคุณผู้ชมนะ โอเคเลยอ่ะสำหรับช่อง
二条，
อาร์ โอ อี นะทุกคนนะ ตอนนี้นะคะมีสปอนเซอร์เข้าเรียบร้อยแล้วก็อย่างเช่นเคยเลยสำหรับแฟนๆนะคะที่ติดตามช่อง อาร์ โอ อี ปั่นสล็อตนะคะ ก็รอรับกิจกรรมน่ารักน่ารักได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากร่วมเล่นกิจกรรมนะคะก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะ
二条，
เปิดแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย รอรับกิจกรรมที่น่ารักน่ารักจากช่องลูลูซี่วะซะ
二条，
อาร์ โอ อี ปั่นสล็อตนะคะ ส่วนช่องลูซี่นะคะ ก็ต้องขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เป็นช่องน้องของ อาร์ อี เองนะ ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือช่องหลักหายไปแล้ว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มเติมอีกแน่นอนนะคุณผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูเกมของเราตอนนี้กันดีกว่านะคุณผู้ชมนะ
五条，
พูดเยอะเกินไปแล้วนะ อืม ตอนนี้นะคะเล่นเป็น bet สองบาทเปิด auto หนึ่งพันรอบนะคะ ผ่านไปประมาณเกือบยี่สิบห้ารอบนะคุณผู้ชมนะสำหรับการเปิด auto ตอนนี้นะคะมาจงเวก็
二条，
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะ ก็ภาวนาภาวินีนะคะ ให้มันแตกแล้วกันเนาะวันนี้นะอ่ะสำหรับใครนะคะที่ถามว่าเล่นเว็บไหนสปอนเซอร์อะไรไม่บอกค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอเป็นหนูทดลองให้ทุกคนก่อนแล้วกันนะ เพราะขอไม่บอกว่าเล่นอะไร เล่นเว็บไหน แล้วเดี๋ยว เรามาดูกันนะว่ามันจะปังหรือเปล่า เออ เป็นการเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะ อย่างเช่นเคยนะคุณผู้ชม สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาดนะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอรู้อยู่แล้วแหละ รู้อยู่แล้วแหละอย่านะ
二条，
อย่าเล่นตามนะคุณผู้ชมนะ เอาล่ะปะมาดูกันต่อนะ bet สองบาทตอนนี้
二条，
จากที่ได้กำไรร้อยหกสิบตอนนี้เหลือร้อยสี่สิบอะไรวะเนี่ย โอ้โห ขอแบบเป็นมังกรมาได้ไหม
五条，
ตอนนี้มีแค่มังกือ อ่ะ ตัวคูณคูณสองมาสวยเลยครับ สุดยอดนะ ได้มาเป็นสามเหลี่ยมสวยๆเลยนะ สำหรับมาจองเวนะคุณผู้ชมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันต่อนะคะ สำหรับการไหลของเกม ก็ค่อนข้างไหลนะ ไหลมากกว่าแตกนะรอบนี้ แตกมา ศูนย์จุดยี่สิบ สตางค์อะ เอาไปทำไรวะ โอ้ ซื้อมาม่ายังไม่ได้เลย มาม่ายังแพงกว่าเลยทุกคน โอ้ ตายแล้ว อ่ะ อันนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าวันนี้ เอาอีกอยู่ยาวๆนะ อยู่ยาวเลยนะ ให้ทุกคนแบบเต็มอิ่มสำราญดูจนตาแตกบอกเลยวันนี้ เพราะว่าคิดถึงทุกคนจริงๆนะคะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะคะว่าช่องเอาอีกนะ
东园一点红，
หลังจากนี้นะคะ จะลงคลิปสามเวลานะ เช้ากลางวันเย็น หรือว่าถ้าวันไหนขี้เกียจก็จะเป็นเที่ยงเย็นแล้วกันนะ เออ ขอเวลาหน่อยเผื่อไม่ตื่นอะไรอย่างงี้นะคุณผู้ชม เออ เผื่อแบบ เผื่อ เผื่อไปเรื่อยอะไรเงี้ย เราเล่นนะ อ่ะ ไว้จะลงคลิปให้ทุกคนได้ติดตามกัน
二条，
ก็อย่าลืมกด
三筒，
ซับสไครบ์ นะคะ สำคัญเลยสำคัญเลยนะ เป็นกำลังใจให้กับเอาอีกด้วยนะจ๊ะ เอารอบนี้เป็นตัวคูณคูณสามนะคะ บวกมาสามบาทเจ็ดสิบสตางค์
东园一点红，
เลิศ เลิศเวอร์ เอาละอะ เดี๋ยวเราจะไม่พูดมากกันแล้วนะคะ เริ่มเจ็บคอแล้ว เอาจริงๆ อ่ะ สารภาพ เอาดูกันต่อนะคะ bet สองบาทตอนนี้นะคะ
五条，
เอาอีกยังไม่ได้เปลี่ยน bet แต่อย่างใดนะคุณผู้ชม ที่รักทุกคนทุกท่าน ยังไม่เปลี่ยน bet นะคะ เป็น trick bet น้อยเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม
五条，
เอาใจใส่ทุนน้อยทุนใจอีกรอบเลย
二条，
เอาละรอบนี้นะคะ ตัวเดี่ยวๆมาเลยนะคะ พร้อมกับ combo ที่ เอ็กซ์ วาย คูณสาม สวยงามตามท้องเรื่องบวกมาสามสิบบาทคุณผู้ชม
二条，
โอ้ รอบนี้นะ มี combo หรือเปล่า อ่า เรียบร้อยนะคะ สี่เหลี่ยมมา combo คูณสาม
筒，
สวยงาม ได้คูณห้าด้วยนะทุกคน โอ้ บวกมาสามบาท สุดจัด จัดจริงวันนี้
五条，
เอาจริงๆนะ คือเราอะ เราอะรู้ รู้สึกว่ามันแตกแหละ แต่มันก็แบบขึ้นขึ้นลงลงอะทุกคนเหมือนมันเป็นแบบรถไฟเหาะ
二条，
feel อะไรทำนองนั้นถูกไหมอ่ะ
筒，
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูกันไปยาวๆ เพราะบอก บอกแล้วนะว่าวันนี้จะยาวแน่นอนนะคะ สำหรับมาจองเวก็คือต้อง ต้องแบบใจดีกับมันนิดนึง
筒，
ต้องแบบเอาใจนิดนึง ต้องให้เวลาเขานิดนึงนะ feel เดียวกันกับเกม Lucky Neko เลยนะคุณผู้ชมนะ เอาล่ะ สำหรับใครนะคะที่มีเกมอยากให้ลองเล่นหรือว่าอยากให้แนะนำนะซุมเจ้านะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะคะ ใต้คลิปนี้เลยหรือว่าทุกคลิป
东园一点红，
หรือว่าเป็นช่องทาง inbox page Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ in Instagram มาซาน Instagram ยังไม่มีนะ เดี๋ยวไว้จะทำเออ Telegram อะไรอย่างนี้นะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม Telegram นะคะ ก็สามารถกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ
东园一点红，
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะคุณผู้ชมนะ
五条，筒，
ก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนะคะ จะมีการเกมนะคะ เกมที่แตกดีช่วงเวลาแตกดีเปอร์เซ็นต์การแตก เอาว่าให้ชาวแฟนๆเอาอีก ทุกคนได้ดูกันนะคะ เออ เอามาดูกันต่อนะทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาไปหกสิบบาทแล้ว
二条，
กำไรของเราพกทุนมาพันหนึ่งอะ
五条，
ปั่นจนตาแตกแล้วบอกตรง เอา เราไปกันต่อดีกว่านะคะ กับการหมุน auto ที่เหลือนะคุณผู้ชม อันนี้นะคะเป็น bet สองบาท bet สองบาทนะ ยังหมุน auto เรื่อยๆ ยังไม่พับ bet แต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ เก้าร้อยยี่สิบสี่ รอบที่เหลือนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราอาจจะไม่ปั่นครบ หนึ่งพัน รอบหรอกทุกคนบ้าแล้วใครจะไปปั่นสองบาทครบพันรอบวะ สรุป เอาอีก <laughs> ล้อเล่น เอ้า มาดูกันต่อนะคะสำหรับมาจองเวของเราทุกคน โอ้โห ศูนย์เก้า ค่อยก็เมื่อยเด้ค่อยก็เมื่อยลุนเด้อ่ะ เราจะไม่พูดเยอะดีกว่านะทุกคนหลังจากนี้ฮึบ มาสวยว่ะ ได้ตัวคูณคูณสามนะคะ รอบนี้บวกมาเจ็ดบาทแปดสิบตังค์เอ๊ะทุกคน หรือว่าเราควรจะปรับ bet ดี ไม่ ยังก่อน เอาไว้ก่อน เปิด auto ก่อน ตอนนี้นะคะ auto ของเราเกือบจะครบหนึ่งร้อยรอบแล้วนะคะอีกเพียงสิบสามรอบเท่านั้น อ่า ได้สัญลักษณ์ Y นะคะ เข้าที่ช่องสามรอบนี้บวกมาสามบาทหกสิบสตางค์รวมทั้งหมดทั้งหมดหกบาทนะ อ่ะ โอเคเลย โอเคเลย โอเคเลยนะ แตกมาเท่านี้ เอามันจะได้กำไรมาจากไหนวะ แตกมาทีละห้าสิบสตางค์ทีละหกบาทอะไรอย่างนี้ ตายแล้วทุกคนนะอ่าแล้วก็ใครนะคะที่รอไลฟ์สดของช่องเอาอีกนะบอกได้เลยอย่างที่บอกไปนะคะ ก็สามารถติดตามได้ subscribe ได้แล้วก็กดแจ้งเตือนเพื่อรับแจ้งเตือนในการไลฟ์สดนะคะ บอกได้เลยว่ามีกิจกรรมดีๆนะคะ รอทุกคนอยู่แน่นอน เป็นกิจกรรมที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบมากๆด้วยนะทุกคนนะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ตอบแทน Subscriber ทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเอาอีปัดสล็อตนั่นเองนะทุกคนค่ะ ก็เรียกได้ว่ารอรับชมได้เลยนะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรนะจ๊ะ อย่าลืมนะย้ำอีกรอบกิจกรรมดีๆ เฉพาะแฟน อาร์ โอ อี เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ อ้าวไปกันต่อเลยนะคะ อีก เก้าสิบห้า รอบนะจะครบ หนึ่งร้อย auto นะคุณผู้ชมนะ เอาละรอบนี้นะคะ เจอ Y ช่องสองนะ ไม่มีการ combo รอบสามนะ ไม่เป็นไร ยังถือว่าแตกดีอ่ารอบนี้มาสวยจ้ะ รอบนี้มาสวยนะบวกมาบาทเดียว แต่มันแตกสวยไง เออเรียงสวยเรียงสวย not bad นะคุณผู้ชมนะ โอ้โห เริ่มเหนื่อยแล้วนะ เอาดี ลุ้นเหนื่อยอ่ะ มันแบบ scatter ก็ไม่เข้า free game ก็ไม่เข้า อ่ะ มันเป็นเพราะว่า อ่ะ จริงๆอ่ะคุณผู้ชมแบบต้องใจเย็นๆด้วยแหละ เพราะว่าเราเล่น bet น้อย เราเล่นแบบสายทุนน้อยทุนใจ อ่ะ จริงๆอ่ะ ทุน หนึ่งพันอ่ะ สามารถเล่น bet สูงได้นะคุณผู้ชมนะ แต่ว่าวันนี้พอจะมีเวลานะคะ ก็เลย เดี๋ยวขอทำคลิป bet สองบาทแล้วกัน อ่าทำให้ทุกคนดูว่า เออ bet สองบาทมันก็รอดละมั้ง แต่ถ้าไม่รอดก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ละกัน เออ อันนี้เป็นแบบ for example ไง เออ ตัวอย่าง ตัวอย่าง บ้านค่อยตัวอย่าง โอเค ปะ เรามาดูกันต่อนะคะสำหรับมาจองเวสอง เรามาดูกันต่อเลยสำหรับมาจองเวสองนะจ๊ะ อ่าเริ่มมาก็สัญลักษณ์วายเข้าที่ช่องสี่นะทุกคนนะ อ่ะเรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ตอนนี้เปิด auto ไปแล้วนะคะหนึ่งร้อยแปดรอบ ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปไหน อ่ะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปล่ะทุกคนนะอย่าไปคงอย่าไปเครียดเออรอบนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทอ่ะ combo คูณห้าต่อเนื่องสวยจัด เอาดิรอบนี้มาแล้วแน่นอนเงินรางวัลก้อนโตเข้า เรียบร้อยจ้ะ เต็มคาราเบลบอกเลยบอกเลยว่าเต็มคาราเบลเป็นไงล่ะปั่นตั้งนานเพิ่งได้รางวัลก้อนโต หัวจะปวดนะคะขึ้นมาเป็นเงินรางวัล mega เรียบร้อยแล้วค่ะคุณเจ้า เอาละนะคุณเจ้านะ วันของ อาร์ โอ อี นะคะเลยเลยมาแล้วนะเงินรางวัล super mega หนึ่งร้อยบาทแปดสิบสตางค์จ้ะอ่ะโอเคนะขอบคุณนะขอบคุณที่ยังแตกมาโอเคมาดูกันต่อนะคะสำหรับ bet สองบาทคุณผู้ชม ยังมีการเปิด auto เรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมนะ auto เรื่อยๆเลยโอเค it's okay ฮ่าฮ่าอุ้ยอุ้ยอย่ากดบล็อกค่อยเด้อ <laughs> ค่อยแค่ร้องเพลงเพี้ยนอ่ะตายแล้วนี่ไงเอออย่าหลงคารมค่อยเด้อเอออย่าหลงคารมค่อยเด้อรอดูไลฟ์สดเลยบอกได้เลยนะว่าวันนี้ถ้าเราไลฟ์สดกันก็คือคุยกับแฟนๆอ่ะไม่เล่นแม่ง ไม่เล่นแล้วคุยกับแฟนๆนะเพราะว่าคิดถึงเหลือเกินนะคะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยขออภัยทุกคนด้วยนะเพราะว่ามีแฟนๆขาประจำเออขาประจำขาโจของเรานะคะเข้ามาดูไลฟ์สดบ่อยมากก็คิดถึงมากๆเลยนะไม่ไม่ได้แบบพูดคุยกับทุกคนนะก็เดี๋ยว ไว้วันนี้แหละวันนี้แหละเออเดี๋ยวจะไลฟ์วันนี้เลยอ่ะขอดูขอดูสภาพอากาศก่อนละกันนะอ่ะรอบนี้นะคะบวกมาสิบแปดบาท เป็นยี่สิบสองบาทเออได้อยู่อ้ายกำไรขึ้นมาสองร้อยนะคุณผู้ชมปั่นแทบตายสุดท้ายได้มาร้อยเดียวอะไรอย่างนี้ก็ไม่เอานะ อ่ะแต่ก็เป็นถือว่าเป็นแบบความบันเทิงให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะว่าเล่น bet น้อยมันเป็นยังไงก็จะเป็น feel ประมาณนี้ feel เป็นศูนย์ศูนย์ feel เป็นแบบบอสวง <laughs> feel แบบบอสวงอะไรทำนองนั้นเอออะไรทำนองนั้นนะตกลาวแล้วบัดนี้ตายแล้วบัดนี้ซุนเจ้า <laughs> เอาไปกันต่อนะไปกันต่อนะซุนเจ้านะสำหรับการเปิด bet สองบาทนะคะตอนนี้ก็ยังถือว่าไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆไหลไปเลยไปแบบไปไม่กลับมาไหลแบบเป็นน้ำอ่ะคุณผู้ชม
白板
อันนี้นะคะเป็นการปิดเทอร์โบนะคะอันนี้ไม่ได้เปิดเทอร์โบนะคะเทอร์โบอันนี้ก็คือปิดเลยปิดเลยจะโทโบวะซัน เทอร์โบเออค่อยพูดท่องแล้ว อย่ามาอาบูริจี้เอามาดูกันนะคะว่า free game ลุ้นเข้าหรือเปล่าอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ โอ้ยขี้ไก่โป่ให้คุณเจ้า บักกี้ไก่โป่บอกเข่าเลย free game อ่ะมามาโผล่อะไรตัวเดียวตรงเนี้ยทำไมไม่เข้าให้ล่ะ ห่วยเจ้าแหมนั่น มาพ่อเดี๋ยวหลุนกันบ่นั่นนั่นนั่น โอ้ย ขี้ไก่โปให้พี่น้อง ขี้ไก่โปมากดูโอ้ย ค่อยหลับว่าสวง หัวหอนะดูดูซุ้มเจ้านั่น
东园一点红。
ตัวแตกมาแล้วแต่ฟรีเกมเข้ายากมากทุกคน อะไรกันครับเนี่ย กด report ค่อยศูนย์กด report เลย ทำไมทำไมมันเข้ายากเข้าเย็นนะค่อยปั่นจนตาแตกแล้วนี่ฟรีเกมไม่เข้าเลยนะ เอา
五条。
ผีบ้าผีบอแหง ค่อยละศูนย์ มันเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ไม่มีค่ามันศูนย์
二条。
ตายแล้ว กดออกเถอะบอ เอาไปกันต่อไม่เป็นไรค่อยทนได้เพื่อซุมเจ้าค่อยทนได้เพื่อซุมเจ้านะ
五条。
เป็นไงล่ะ รักรักแฟนคลับด้วยรักและคารพไปแล้วเออ
五条。
เอาดูกันต่อเอาเหมือนไบโพล่าเนาะห้าศูนย์ห้าหัวแบบ แปลว่าแปลเป็นไทยให้นะคะแบบเหมือนไบโพล่าเนาะเออเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็แบบโมโหเออ
五条。东园一点红。
เองค่ะเอาเองค่ะพี่พี่ เอาตัวคูณคูณสามแล้วรอบนี้บวกมาสิบแปดบาทตายละ มันมีโอกาสจะแตกถึงพันไหมคะคุณผู้ชม ทำไมดูรอบนี้มันแบบ โอ้ย
东园一点红。
จ่ายเลยนะ ไม่ไม่เข้าใจแล้วคอมโบก็มาแบบ นับครั้งได้เลยอะแตกหลักร้อยกี่รอบอะ ไม่รู้แล้วขี้เกียจลุ้น ฟรีเกม ไม่ลุ้นเท่ากับ ไม่ลุ้นแปลว่า <laughs> ไม่ลุ้นเท่ากับ อะไร คุณผู้ชมคะ เราแบบว่า
东园一点红。
หัวจะปวด
二条。
เรียบร้อยค่ะตัวคูณคูณห้าสวยงามแต่งมาเต็มกราฟเต็มคาราเบลรอบนี้
三筒。
โอ้โหคอมโบสวยงามต่อเนื่องนะตัวคูณคูณห้าคอมโบเรื่อยๆเลยรอบนี้นะคะเอาอีกหวานเจี๊ยบ หวานมาก หวานกว่าทุกครั้งที่ผ่านมามันก็ถึงเวลาอันควรแล้วแหละที่มันควรจะแตกเอาจริงเอาจริงปะปั่นมาขนาดนี้คือแบบ ไม่แตกก็ยังไงอยู่นะเรียบร้อยนะคุณผู้ชม มาแล้วในที่สุดเงินรางวัล super mega ของก้อยรอบนี้นะคะบวกมาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ ห้าสิบสตางค์มาทำไมก่อน ไปไปกันต่อนะ สำหรับเกมมาจองเวย์สองของเราไว้เดี๋ยวรอบหน้านะคะจะมาเล่นมาจองเวย์หนึ่งให้ดูแล้วกันเพราะว่ามาจองเวย์สองก็
二条。
ถามว่าวันนี้อ่ะคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่จริงๆเอาอีก หกจุดห้า ละกันยังไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่นะให้ลัคกี้เนโกะ โอ้ยอันนี้ก็อุ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอเล่นตอนเย็นดีกว่าสำหรับลัคกี้เนโกะเอาว่า ลุ้นฟรีเกมบ่อยเหลือเกินแต่ไม่เคยเข้า เพื่ออะไร ให้ลุ้นทำไม เพื่ออะไรนะ question mark เครื่องเครื่องหมายคำถาม เพื่ออะไรครับ
五条，
เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับท่าน ไปกันต่อเลยคุณผู้ชม
五条，筒，
ตัวคูณคูณสามนะคะเจอสัญลักษณ์ Y สวยงามเต็มกราฟได้เป็นตัวคูณห้านะคะ
全中。
รอบนี้ บวกมาอยู่ที่สามสิบสี่บาท ห้าสิบสตางค์รวมทั้งหมดทั้งมวลรางวัลก็ตก สี่สิบสามบาทเจ้า เออว่าไงคะอ้าย เอาเราเริ่มกันต่อดีกว่านะคุณผู้ชม อ่ะเริ่มประเดิมมาด้วย
二条，
สัญลักษณ์ Y ค่ะก้าวมาช่องสองและช่องสี่นะ ได้เป็นตัวคูณมาบวกมาแปดบาท แล้วเบทสองบาทต้องใจเย็นนะเนาะ เออ จะไปใจร้อนได้ไงล่ะ
五条，
เหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยนะ เอาดีๆ เอาตรงๆ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ เราควรหยุดไหมคะ อ่ะไม่เป็นไร ก็บอกแล้วว่าให้ดูกันตาแตกไปเลย เอาสิได้ก็ได้
二条，
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าได้กำไรนะ
二条，
ถึงจะเบ็ดน้อยแต่เราได้กำไรมาตั้งห้าร้อยนะทุกคน เยอะนะ ห้าร้อยนี่เยอะนะ ค่าแรงขั้นต่ำ เยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีก เอาจริง โอ้ สุดยอดนะ
东园一点红，
วันนี้รู้สึกว่าทำลายขีดจำกัดของตัวเองได้นะคุณผู้ชม ก็คือไม่หัวร้อนไปซะก่อน ก็คือแบบไม่เล่นเบ็ดร้อยไปซะก่อน อะไรอย่างเงี้ย เออ เล่นเบ็ดร้อยพกทุนพันหนึ่งสิบรอบเท่านั้นแหละ เอาจริงๆนะ ถ้ามาแบบเนี้ย เอาจริงๆ สปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์เถอะ
二条，
เอา เอาเลย เอาเลยนะ บอกเลย ไม่เข้าก็บอกไม่เข้าอ่ะ เออ วันเนี้ย จริงค่ะ ถึงจะได้สปอนเซอร์มา แต่ถ้าแบบ
东园一点红，
ไม่แตกก็ก็บอกว่าไม่แตกค่ะ <laughs> เออนะ ไม่แตกก็บอกไม่แตก แต่อันนี้ก็ ก็บอกไปแล้วนะคะ เต็มสิบให้หกจุดห้า มันก็แตกอ่ะ เออ ด้วยความที่ เอาอีกเล่นเบ็ดน้อยด้วยแหละ อ่ะ ก็รู้ไงว่ามันจะมาทรงนี้ ดูสิคุณผู้ชม ก็ดูสิ ก็รู้ไงว่ามันจะมาทรงนี้ ก็เอา ก็ต้องเล่นเบ็ดน้อย เล่นเบ็ดเยอะอ่ะ มันก็ปั่นได้แค่แป๊บเดียวถูกปะ อ่ะ เราเล่น เราเล่นมาซะ <laughs> ตกราวแล้ว เราเล่นแบบ save cost เออ เล่นแบบ save cost ดีกว่านะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
东园一点红，
เอารอบนี้ combo อ่ะเปล่า
五条，
โอ้ combo มาคูณสองจ้ะ เลิศเลิศสัญลักษณ์
东园一点红，
Y เข้าที่ช่องสามได้มาเป็นตัวคูณคูณห้าบวกมาหกบาท เอาไปหยอดตาตีหกบาทนั่น เฮ้ย ไม่เราปวดหัว
五条，
จริงๆเราควรเปิดเทอร์โบนะ แต่ว่าไม่หยอดมันไม่ได้ลุ้น
筒，
มันดูแบบหดหู่ดีแบบเนี้ย
东园一点红，
มันดูหดหู่ดี เมื่อกี้แตกมา ยี่สิบเอ็ดบาท
东园一点红，
สวยงามก็ถือว่า เมื่อไหร่มันจะหกร้อยวะ เฮ้ย คุณผู้ชมนะ เรามีโอกาสเป็นปกติหรือเปล่านะวันนี้
五条，
หัวร้อนจริง หัวร้อนจริง หัวร้อนจริงจังนะ
二条，
it's okay เลย
三筒，
อ่ะ ตัวคูณคูณสองนะจ๊ะ รอบนี้บวกมาบาทเดียว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วคุณเจ้า ไม่ใช่ใกล้แบบใกล้ตามเป้าหมายกำไรที่อยากได้นะใกล้สิสุดแล้ว ใกล้สิสุดแล้วมันมันไม่ค่อยแตกเลยอ่ะแต่แบบมันก็มาอยู่เนี่ยเห็นไหมพอบอกไม่แตกแล้วแม่งแตกเฉย
五条。
เออบวกมาหกสิบบาทเอ้ยหกสิบบาทเก้าบาทหกสิบสตางค์ตายแล้ว
东园一点红。
นอนน้อยแต่นอนนะเป็นไงล่ะ หลงหลงลืมลืม ตายละ แต่ว่าก็ยังเปิดรับสปอนเซอร์นะคะก็สามารถเข้าได้ถ้าสมมุติว่าสนใจอยากจะให้รีวิวอะไรเออก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะสำหรับสปอนเซอร์ที่น่ารักของช่องเออเข้าได้นะคะเข้าได้ค่ะพี่จ๋าเข้าได้นะคะติดต่อมาช่องทางไลน์ได้เลยค่ะเข้าได้ค่ะเข้าได้นะคะเข้าได้นะคะลูกค้าค่ะ
二条。
<laughs> เป็นไงช่วยกันทำมาหากินสิใช่ไหม เข้าได้นะคะสปอนเซอร์
东园一点红。
เดี๋ยวถ้ามีข่าวดีนะคะสปอนเซอร์เข้ามาอีกแล้วก็บอกได้เลย รอรับกิจกรรมน่ารักน่ารักจากเอาอีกได้เลยเออพูดถึงสปอนเซอร์ก็คือแตกเว็บตรงเจอตัวคูณสาม
二条。
combo สีสวยด้วยตัวคูณคูณห้าโอ้ยในที่สุด combo ตัวคูณคูณห้าทุกคน
东园一点红。
รอบนี้นะคะ สายตาแบบผู้ชนะสิบทิศ รอบนี้นะคะสัญลักษณ์ Y combo ต่อเนื่องด้วยตัวคูณคูณห้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขึ้นมาเป็นเงินรางวัลเมกะเรียบร้อยและไม่คิดคาดว่า จะขึ้นมาเป็นเงินรางวัลซุปเปอร์เมกะและตอนนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ บวกมาหลักร้อยโอ้โหปั่นเป็นปีเพิ่งจะแตกนะบวกมาสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ ร้อยเดียวนึงก็แตกงากพี่น้อง หนึ่งร้อยแต่งมาร้อยหนึ่งสองร้อยก็คือกว่าจะได้แต่ละที
五条。
แทบจะก้มกราบ เอาแล้วนะคุณผู้ชม เห็นใจกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เข้ามาดูเป็นคลิปแรกเผลอกดเข้ามาเผลอกอมาถึงตรงนี้อ่ะถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
东园一点红。
subscribe ให้ค่อยด้วย
二条。
กดกดเดี๋ยวนี้กดหรือยัง กดหรือยังคะกดแล้วกดหรือยัง
二条。
อย่าลืมไปกดนะคะเออกดไลค์ด้วยคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับจริงๆไม่ได้บังคับเลยอ่ะไป ไปดูกันต่อเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งจะไปแล้วค่ะเพราะรู้สึกว่า
二条。
สู้กับคนที่เขาไม่รักเรา
东园一点红。
มันเจ็บนะทุกคนนะดูสิแม่งไม่รักไม่รักเลยไม่รักเลยจริงๆมาจังเววันนี้ไม่รักเอาอีกเลยทุกคนเอา bet สองบาทไปกันต่อเลยค่ะสำหรับ bet สองบาทของมาจองเวไปกันต่อแต่อีกสักแป๊บเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะสักแป๊บที่แปลว่า
五条。二条。
เอาอีก เอาอีกหน่อย เอาอีกหน่อยพอพอหมดแล้วพอหมดแล้วก็คือเอาอะไรไม่ได้เลยไม่มี
东园一点红。
อะล้อเล่นอะล้อเล่ อ่ะจริงๆก็ต้องขอเตือนก่อนนะคะว่าถ้ารู้ว่าได้กำไรแล้วนะคะก็ควร stop ควรพอเนาะอ่ะเดี๋ยวเรา ดูกันต่อนะ bet สองบาทอ้ารอบนี้มาสวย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  combo ต่อเนื่องตัวคูณสองนะเอาสิ อืมนั่นแหละสามดอกมานะคุณผู้ชมนะสำหรับมาจองเวรอบนี้บวกมาเก้าบาทนะโอเคเลยโอเคอยู่อ่ะไป สองดอกเข้าค่ะสัญลักษณ์ Y ช่องสอง combo ต่อเนื่องนะคะด้วยสัญลักษณ์ Y ช่องสามนะได้มาเป็นตัวคูณคูณห้านะคุณผู้ชมโอเคโอเคโอเคสวยงามตามท้องเรื่องเอาล่ะทุกคน combo เริ่มมาตึงๆเริ่มมาตึงๆแล้วนะคะรอบนี้เงินรางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วเช่นเคยบวกมาสี่สิบหกบาทสี่สิบสตางค์ค่ะตอนนี้ กำไรมาแล้วค่ะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแล้วนะเจ็ดร้อยแล้วนะปั่นเป็นชาติได้กำไรมาเจ็ดร้อย <laughs> ได้กำไรมาเจ็ดร้อยโอเค ได้กินและหมูกระทะบุฟเฟ่ อร่อยวันเนี้ยสุกี้จินดาตีนงตีน้อยไปเลยต่อคิวจองคิวไว้เลยจองเลยวันเนี้ย จองเลยนะจองสรุปเสีย เอ้าไม่พูดสิสงครามยังไม่จบนะคะอย่าเพิ่งไปรับส่งทหารนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวอีกสักพักนะคะเดี๋ยวเอาอิดจะไปแล้วนะคะเพราะว่าต้องไปทำธุระนะคะแล้วก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือว่าอากาศร้อนนะจ๊ะฝนก็ด้วยนะคุณผู้ชมนะก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะอ้าวมา วันนี้นอกเรื่องเยอะมากจริงเอาจริงนะเออแทบจะไม่ใช่แบบสปอนเซอร์จะเข้ากูไหมวะเนี่ย ออกทะเลไปเรื่อยเอาจริงอ่ะมา กลับเข้ามากลับเข้ามาดึงสติค่ะคุณผู้ชมดึงสตินะคะกลับเข้ามาโฟกัสกับมาจองเวย์สองของเรากลับเข้ามาค่ะอ่า bet หนึ่งบาทอ่าเออ bet หนึ่งบาทสาม bet สองบาทตายสปอนเซอร์ถอนแน่ๆเออเอาจริงจังแล้ว เริ่มเงียบเกลือแล้วค่ะเริ่มเกลือแล้วนะอ่ะเพิ่งจะเข้ารอบนี้ combo หรือเปล่าโอ้ยเสียดายสี่เหลี่ยมนะคะอีกตัวเดียวเท่านั้นนะ เมื่อกี้ก็คือถ้าเข้าช่องแรกนี่สวยเลยอ่ะสัญลักษณ์กรอบทองเข้าค่ะสัญลักษณ์ Y มาแปรเปลี่ยนเป็น Y นะคะได้ตัวคูณคูณสามเข้ามา combo หรือเปล่าลุ้น อ่ะได้ combo ตัวคูณคูณห้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะต่อเนื่องเลยนะรอบนี้ต่อเนื่องเลยอ่ะบวกมานะคะเป็นเงินรางวัลโตๆอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ รอบนี้นะคะ เงินรางวัลก้อนโตค่ะบวกมาหกสิบเจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์นะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่าสำหรับรอบนี้นะคะก็ได้กำไรมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะอ่าเดี๋ยวอีกสักพักเอาอีกว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานแล้วไม่เบื่อหรอ เออฉันฉันรู้แหละบางคนก็กดแบบกดกอใช่ไหมกดเลื่อนใช่ไหมแกก็ไม่ได้ฟังฉันทั้งหมดหรอกใช่ไหมแกก็ข้ามกดมาดูว่าวันนี้วันนี้ทุนเท่านี้เบ็ดเท่านี้ได้เท่าไหร่ใช่ไหมเออฉันเสียใจ ล้อเล่นนะไม่เสียใจหรอกขอแค่ทุกคนนะคะเป็นแฟนๆ Subscriber ของเอาอีกก็ชื่นจุยแล้วนะอ้าวบวกมาแปดบาทสี่สิบตังค์เออ อ่ะเริ่มท้อแล้วนะอ่ะทุกคนเราควรหยุดเพียงเท่านี้ไหมคะควรหยุดนะ จริงๆอ่ะถ้าเขาไม่รักก็ควรพอถูกไหม เอาล่ะมีคนบล็อกมีคนบล็อกฉันแน่ๆมีคนบล็อกฉันแน่ๆฉันว่าวันเนี้ย เอาล่ะทุกคนอ่ะ เอาอีกว่ามันพอสมควรแล้วนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ได้กลับบ้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบห้าสตางค์นะคะได้กำไรมาแปดร้อยฝากกดไลค์ด้วยบ๊ายบายไปแล้วนะ